ช่อง iPok มาอยู่ที่ Geely ex ทู ครับ ตอนนี้เปิดราคาแล้วครับ รุ่นโปร สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ รุ่น Max สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เปิดมาก็จะเจอกับลายกราฟิกเป็นรูปตึกนะครับมันเป็นแบบไฟ ambient light ครับ ซึ่งมีขนาดมีสีปรับสีได้ สองร้อยห้าสิบหก สี วัสดุก็จะเป็นแบบ soft touch นะครับ แล้วก็ผสมกับพลาสติกครับ ผสมผสานดูลงตัวเลยทีเดียว หน้าจอกลางก็จะเป็นแบบ touch screen ครับ ขนาด สิบสี่จุดหก นิ้วครับ แล้วก็หน้าจอมาตรวัดขนาด แปดจุดแปด นิ้วครับ ด้านหน้ามีช่องปรับอากาศให้สองช่องครับ ปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้ครับ มีช่องชาร์จไร้สายให้หนึ่งช่อง คอนโซลกลางจะมีที่วางแก้วอยู่สองหลุมนะครับ แล้วก็จะมีช่องเล็กๆไว้วางของกระจุกกระจิก และก็ที่วางแขนนะก็จะสามารถเปิดได้ฮะ มีช่องเก็บของลึกพอสมควร ปุ่มควบคุมเกียร์ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ตะมุตะมิจาก อาร์ เอ็น ดี ฮะ ส่วนตัว P ก็อยู่ด้านข้างนี้นะฮะ ลิ้นชักด้านหน้าก็มีมาให้นะครับ ขนาดก็พอสมควรนะมีดีกว่าไม่มีนะครับ ในส่วนของหลังคาก็จะเป็นแบบปิดทึบนะครับ แสงแดดบ้านเราร้อนครับ ปิดทึบแบบนี้ดีที่สุดแล้วครับ ตัววัสดุเบาะก็หนานุ่มดีนะครับ เป็น พี ยู สังเคราะห์ครับ ที่เปิดประตูจะเป็นแบบงัดขึ้นนะฮะ แบบนี้ใช้งานง่ายครับ ผมลองกดสวิตช์ตรงกระจกประตูนี่นะฮะ เนี่ยฮะ จะเป็นแบบชั้นเดียวนะครับ เราสามารถกดเป็นแบบวันทัชได้ครับ มันจะเลื่อนปลื้ดขึ้นไปทันทีเลยครับ แบบนี้ดีงามครับ ประตูเปิดได้กว้างมากฮะ เกือบเกือบเก้าสิบองศาฮะ แบบนี้ผู้ใหญ่ก็น่าจะขึ้นลงง่ายนะครับ ผมลองเข้าไปดูนะฮะ โห ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยครับ อันนี้จะเป็นช่องปรับอากาศครับ สามารถปรับขึ้นลงแล้วก็มีแยกซ้ายขวาได้นะครับ แบบนี้ดีครับ จะได้ไม่ต้องแย่งกันครับ แล้วจะมีช่อง ยู เอส บี ให้หนึ่งช่องฮะ แล้วก็จะมีช่องใส่ของเล็กๆให้หนึ่งช่องนะครับ โซนด้านหลังนี่กว้างมากทีเดียวนะ นี่ผมลองนั่งดูฮะ มีที่ขาได้อีกเยอะเลยฮะ ผมลองขยับขาดูเนี่ยยังเหลืออีกเยอะนะฮะ รถคันนี้จะมีฐานล้ออยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรครับ โห เหลือๆจริงๆครับ ภายในดูโปร่งโล่งตาดีนะครับ เพราะมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรครับ แต่ไฟห้องโดยสารกลางดูธรรมดาไปหน่อยนะครับ ผมลองมาปิดเปิดประตูด้านหลังนี่ฮะ ก็ดูตึบๆดีนะฮะวัสดุเหล็กเขาก็ดูหนาดีฮะ แข็งแรงดีครับ ผมจะลองมาเปิดฝาท้ายดูนะฮะ ฝาท้ายก็จะเป็นแบบธรรมดาฮะ ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะฮะ จะมีโช้คให้สองตัวนะครับ โอ้ดีงามเลยครับ ตัวนี้มีที่บังตาของให้ด้วยนะฮะ ความจุสัมภาระด้านท้ายนี้ฮะ จะมีอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตรนะครับ รถคันนี้มีฟังด้านหน้าด้วยฮะ ฟังด้านหน้านี่จะมีความจุถึง เจ็ดสิบ ลิตรนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะคนเยอะมากฮะรู้สึกว่ายอดจองนี่จะมีทะลุ หนึ่งพัน คันไปแล้วนะครับ คันนี้สีเขียวพาสเทลก็สวยดีนะฮะ เนี่ยฮะจะมีโช้คอยู่ด้านข้างอยู่สองอันนะฮะ ตัวเล็กๆฮะ ตัวไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ดูและแข็งแรงดีพอสมควร เวลาปิดก็เป็นแบบอัตโนมือครับ รถราคา สี่แสน ก็เข้าใจได้ครับ ส่วนตัว อี เอ็กซ์ ห้า รุ่นโปรน่าจะขายหมดไปแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะเหลือแต่รุ่น Max นะครับ
เพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง iPok ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Follow me ช่องไอปอมีความสุขกับทุกคลิปใหม่ Follow me ช่องไอปอมีความสุขกับทุกคลิปใหม่.